ขณะที่คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ได้เห็นชอบให้มีการตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษใน 3 พื้นที่ พร้อมให้กระทรวงมหาดไทยเร่งนำร่างกฎหมายจัดตั้งเสนอเข้าครม.เพื่อพิจารณาให้เร็วที่สุดค่ะ โดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งที่ 2 ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้มีการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษใน 3 พื้นที่ และมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเร่งนำร่างพระราชบัญญัติทั้ง 3 ฉบับได้แก่ ร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการนครแม่สอด ร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเกาะสมุย และร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแหลมฉบัง เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาโดยเร็ว ซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจการค้าของประเทศมีความคล่องตัว และเป็นประโยชน์กับประชาชนในด้านการค้าและการลงทุน ตลอดจนเพิ่มระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนในท้องถิ่นอีกด้วย นอกจากนี้ที่ประชุมยังรับทราบการจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไปเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการรักษาพยาบาลของข้าราชการ และพนักงานส่วนท้องถิ่นให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2557 จำนวน 1,000 ล้านบาท ทั้งนี้รองนายกรัฐมนตรียืนยันว่า รัฐบาลไม่มีแนวคิดที่จะยุบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่อย่างใด